งวดที่แล้วรวยมากเลยใช่ไหม เลขอะไรนะห้าเก้า
ห้าเก้าเห็นห้าเก้า
ได้จากตรงไหน
ปูตาจากสนุกน่ะ
โอ้ได้จากตาจ้าสะเลาะ
อยู่กับต้นไม้อยู่ในลูกเกมานะ เป็นผู้หญิงเห็นตรงนี้ห้าเก้า แล้วก็สามหก แล้วก็ข้างหลังเห็นเก้าเก้าสาม
โอ้
กับหนึ่งสองแต่ลืมมันลืม
แต่ลืม
ลืมจริงๆได้จะห้าเก้า
โอ้ไม่งั้นได้สามตัวสองตัวเลยเนาะ
ถ้างั้นถ้าไม่ลืมน่ะไม่มีตังค์ใส่ด้วยอย่างนี้นะ
อ๋อแต่ก็โชคดีได้ห้าเก้าได้กี่บาทป้า
ร้อยหนึ่ง
โอ้ยทำไมโชคดีแท้อั้นไหม
อันเจ้าเดียวไม่อันเจ้าเดียว
อ๋อซื้อสองเจ้า
สองเจ้า
วันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมเงียบเหงาไม่มีคนมาเลยนะคะ ทุกอย่างก็อนิจจังนะคะไปตามกาลเวลาค่ะ และจุดตรงนี้นะคะก็เป็นจุดตรงหัวเรือนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหากเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกกันด้วยนะคะ หากตาดีนะคะท่านผู้ชม มีคนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่มาดูกับแอดมินนะคะคุณป้านะคะ ถูกสามตัวตรงๆมาแล้วค่ะ อ้าวเดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ได้บอกแอดมินนะคะให้ถ่ายตรงจุด ไม้พายนะคะ ก็เป็นด้ามจับนะคะท่านผู้ชม ไม่มีใครมาเลยนะคะ ผีเรือร่มค่ะ เงียบเหงา วังเวงนะคะ วันนี้นะคะก็วันที่ สิบสี่ นะคะ เวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ บ่ายสอง ไร้เงาจากผู้คนนะคะ ทุกอย่างเงียบสงัดนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาจากเคยคึกคืนก็อย่างที่เห็นนะคะ ท่านผู้ชม ทุกอย่างก็อนิจจังค่ะ วันนี้แอดมินก็นำเงินนะคะ ที่ท่านผู้ชมฝากมาถวายให้กับ ทางวัดนะคะ ก็ได้ถวายเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดตรงนี้ก็เป็นเรือนะคะ ผีเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชม หลายท่านก็เคยได้โชคมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายไปนะคะ ท่านผู้ชมหากเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกใต้คลิปได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งปันนะคะ ว่าเห็นตัวเลขอะไร ยิ่งเราให้มากเท่าไหร่ สิ่งที่ดีๆก็จะมาหาเรามากเท่านั้นค่ะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ คิดดีพูดดีทำดีค่ะ ท่านผู้ชม แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ วันนี้ก็มารับบุญร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ใครเดินมานู่นนะคะ พี่กงนะคะ เจ็บขา โอ้ มาเมื่อไหร่ก็ลืมยาป้าจันทุกรอบเลย
เจ็บขา บ้านเลย
งวดที่แล้วก็ไม่ได้มา
รับนักเรียนด้วย
รับนักเรียนด้วย ฝนตกเนาะโชคดีวันนี้ฝนไม่ตก พี่กงสบายดีนะคะ
จ้าเจ็บแต่ขาเลยค่ะ
เจ็บแต่ขาที่ว่าเข้าโรงพยาบาลนั่นเหรอ
จ้ะ
อ๋อหมอว่าเป็นอะไร
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น พี่ลองไปนวดที่อนามัยดูสิ โอ้ ใครมาโน่น ใครมา โอ๊ยตายแล้วป้าจัน <laughs> สองรอบแล้วนี่กับยาป้าจันเนี่ย
ยามาเอายานะนี่
<laughs> ลืมจริงๆ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ป๋องแวะมาส่ง <laughs> สวัสดีค่ะป้าจัน สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ลืมยาป้าจันทุกรอบเลย
<laughs> มาถามหายานายยาเอามาหรือยัง
วันนี้มีคนเจ็บขาเลย ป้าจันได้เลขอะไรงวดนี้ สวัสดีค่ะ พี่กง
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแอดมินก็มาเจอกับพี่กงนะคะก็นำเงินมาถวายให้กับทางวัดจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ใจดีมากๆเลยค่ะ ที่ร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์ในครั้งนี้ก็ได้มอบให้กับพี่กงแล้วนะคะ พี่กงก็เป็นกรรมการวัด ไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลย วันนี้พี่กงมีเลขเด็ดอะไรคะขอแบ่งปันนิดนึงนะคะ
ค่ะ แปดเก้าค่ะ
โอ้ยได้เลขดังอีก
ค่ะ
ได้จากไหนมาคะเลข
ฝันค่ะฝันต่องวดค่ะนานมาแล้วจำไม่ได้ค่ะ
อ๋อฝันมานานมาแล้วแต่ว่าก็ยังตามแปดเก้าอยู่
จ้าจำได้ ค่ะแปดเก้า
ยังไม่ออกใช่ไหมคะ ตามงวดนี้
ค่ะกับสี่หกค่ะ
กับสี่หก สี่หกนี่ฝันเมื่อไหร่คะ
เอาจากต้นวาสนาที่บ้านค่ะ
อ๋อ เห็นแบบเต็มๆเลยไหมคะ
จ้ะสี่หก ค่ะ
โอ้สี่หก
สี่หก
แปด แปดอะไรนะเมื่อกี้
แปดเก้า
แปดเก้ากับสี่หกนะคะ ก็ขอให้พี่กงเฮงเฮงรวยๆนะคะ งวดที่แล้วพี่กงมีโชคไหมคะ
ได้ลอตเตอรี่สองใบค่ะเลขท้ายสองตัวค่ะ
โอ้โห ทำไมเก่งจังเลยได้ห้าเก้าสองใบเลยนะคะ ได้เลขจากไหนคะ
ในใจค่ะลืมแล้วนานแล้ว
เลขในใจตามจนออกว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตั้งสองใบ งวดที่แล้วไม่ได้มาเสียใจมากๆเลยพี่กงได้ตั้งสองใบนะคะ ห้าเก้างวดนี้ให้แล้วนะคะแปดเก้ากับสี่หก
ค่ะ
ก็ขอให้พี่กงเฮงๆรวยๆนะคะ งวดนี้คนได้จากเรือได้เลขอะไรมั่งพี่
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่ได้มาเพิ่งมาค่ะเพราะฝนตก
อ๋อ อ๋อพี่ก็เพิ่งมาวันนี้ โอ้ใช่เนาะฝนตกหญิงก็ไม่ได้มาเหมือนกัน
จ้ะ ฝนตกทั้งคืนทั้งวันค่ะ จ้ะ
พอวันนี้ไม่มีฝนก็รีบมาก่อน
ค่ะ
ตั้งแต่งวดก่อนแล้วยังไม่ได้มาถวายให้กับหลวงพ่อ นัดกับพี่อะไรนะพี่อะไรนะผู้ชายบอกเขาไว้ตั้งนานแล้วว่าจะมากลางคืนวันพระ
สำเริง
ใช่พี่สำเริงแล้วก็ไม่ได้มา
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่กงมากๆนะคะ สาธุสาธุให้พี่เฮงๆรวยๆนะคะ โอ้ยป้าจันขอโทษจริงๆเดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ลืมป้า ลืมยา
มาเอายา <laughs> มาเอายา
มาเอายา
ไหนจะได้กิน
โอ้ยสงสารป้าจัน คือมาแบบครั้งนี้ว่าจะไปที่อื่นเนาะไม่ได้คิดว่าจะมาที่นี่ แล้วคราวนี้ก็แฟนบอกว่ามันสายแล้วมาที่นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหญิงผ่านมาเดี๋ยวหญิงฝากของมาให้ยา นะคะก็ป้าจันนะคะงวดที่แล้วน่าจะเฮงใช่ไหม งวดที่แล้วรวยมากเลยใช่ไหมเลขอะไรนะห้าเก้า
ห้าเก้าเห็นห้าเก้า
ได้จากตรงไหน
ปูตาจากสนุกน่ะ
อ๋อได้จากตาจัสเลาะ
อยู่กับต้นไม้อยู่ในลูกเกมานะ เป็นผู้หญิงเห็นตรงนี้ห้าเก้า แล้วก็สามหก แล้วก็ข้างหลังเห็นเก้าเก้าสาม
โอ้
กับหนึ่งสองแต่ลืมมันลืม
แต่ลืม
ลืมจริงๆได้แต่ห้าเก้า
โอ้ไม่งั้นได้สามตัวสองตัวเลยเนาะ
ถ้างั้นถ้าไม่ลืมน่ะไม่มีตังค์ใส่ด้วยนี่นะ
อ๋อแต่ก็โชคดีได้ห้าเก้าได้กี่บาทป้า
ร้อยหนึ่ง
โอ้ยทำไมโชคดีแท้อั้นไหม
อันเจ้าเดียวไม่อันเจ้าเดียว
อ๋อซื้อสองเจ้า
สองเจ้าได้กับนางไม่อั้น
อ๋อ
กับยายเมาที่บ้านอั้นห้าสิบบาท
อ๋อ โชคดีแท้ป้าจันแล้วงวดนี้ได้หรือยัง
วันนี้หกหกห้า
หกหกห้าได้จากไหนคะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าหกหกห้า
เป็นพ่อกับ ปูตาจากสลกเลย
ปู่ตาได้เลขอะไรตาจะสเลาะ
หกหกห้า
หกหกห้า
ที่นี่ศูนย์หกห้า
อ่าต้นพอกได้ศูนย์หกห้า
กับเจ็ดห้า
กับเจ็ดห้า
อ่า
สาธุสาธุค่ะขอให้ป้าจันร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ถูก <laughs>
ขอบคุณป้าจันมากๆที่แบ่งปันขอให้
อ่า
โดนอีกนะคะขอให้เฮงเฮงเลย
ถ้ารู้อะไรเฮ้ยเนี่ยไม่มีติดกระเป๋าหรอกนี่โอดโอ้
<laughs> โอ้
แม่ครัวน่ะใช้จ่าย คนเดียวทั้งหมด แต่กระเป๋าไม่มีไม่มีใครช่วย
อ๋อ อ๋อไปที่ไหนอ่ะเป็นแม่ครัวที่ไหน
ที่บ้านน่ะ
อ๋อที่บ้าน
คนเยอะแยะไม่มีใครช่วยซื้อช่วยอะไรน่ะ
อ๋อป้าจันอ๋อป้าจันออกคนเดียว
เพราะคนเดียว
ถูกหวยก็ตังไม่เหลือ
ไม่เหลือไหน
โชคดีว่าถูกหวยเนาะมีคนมาช่วย
ให้มันนี่หาได้อีกเออใครมา
ขอให้เข้าอีกเด้อ
ให้เข้าห้าหกหกห้าเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ยังนี่
ลอตเตอรี่ ซื้อแล้วห้าหกหกห้ากลับกันกลับมา
โอ้ยขอให้ถูกนะป้าขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ
<laughs> อยากได้วันที่หนึ่งเลยนี่
สุดยอดสุดยอด อยากได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
แต่อยู่สบาย อืม
ใครๆก็ฝันกันหมดเลยรางวัลที่หนึ่ง
นั่นแหละ
ป้าจันสบายดีไหม
สบายแต่ไม่สบายใจ
แต่หน้าแต่หน้าทำไมสดชื่นจังแต่ปวดขามากเลยเนาะ แล้วหญิงก็ลืมสามรอบแล้วนี่ งวดที่แล้วไม่ได้มาสองรอบสองรอบ
วันนั้นไปรูด บ้านไอ้ติ้วน่ะมองหาหญิงไม่เจอไม่เห็นหรอก
บอก
จะไปไปเอายาด้วยอ่ะมอง
อ๋อ อ๋อ
มองไปไหน
ไม่งั้นก็ถ้าไปบ้านนะติ๋วอ่ะก็ถามเลยยาเดี๋ยวหญิงไปจ่าย ยากล่องสีแดง เดี๋ยวหญิงไปจ่ายหญิงลืม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวหญิงเงี้ยกันเดี๋ยวหญิงซื้อให้แล้วหญิงฝากกันบ้านนะติ๋วถ้าคนบ้านขยองไปซื้อยาเดี๋ยวบอกให้ฝากให้ป้าจัน ง่ายดี
ไม่มีใครไปหรอก
เขาไม่ได้ไปรูดบัตรที่นู่นเหรอ
เขารูดหมดแล้วเอามากันหมดน่ะ
อ๋อ พี่กงไปแล้วนะคะรับเด็กๆ
รับเด็ก
ขอบคุณป้าจันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ